Generation ต่อมานะครับคือ R33 เริ่มต้นในปี 1995 นะครับก็เป็นการพัฒนาจาก R32 นะครับรูปทรงเนี่ยก็จะดูแล้วเรียบหรูนะครับหลายคนอาจจะดูแล้วไม่ดุดันเหมือน 32 ก็เป็นเหตุที่ว่าทำให้คนอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าที่ควร แต่ว่าสิ่งที่ข้อดีของ R33 เนี่ยคือเป็นรุ่นที่ยืดฐานล้อให้ยาวนะครับรถ R33 เนี่ยจะเป็น Skyline GTR ที่ ยาวที่สุดนะครับถ้าเทียบกับ 32 และ 34 นะครับทำให้เป็นรถที่สามารถเดินทางไกลเป็นรถ grand touring ที่นั่งสบาย ขอบความเร็วสูงนิ่งนะครับมีความนิ่มนวลนะครับส่วนขุมพลังก็ยังเป็น RB26 เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าพัฒนาขึ้นนิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องของข้อเหวี่ยงเนี่ยที่เป็นจุดอ่อนของ R32 รุ่นแรกๆคือไอ้ตัวเสียบปั๊มจากเดิม R32 ยุคแรกๆจะเสียบไม่เต็มทำให้ปั๊มแตกบ่อย R32 รุ่นปีท้ายๆจนถึง R33 34 เนี่ยก็จะเสียบเต็มนะครับก็ลดปัญหาปั๊มแตกนะครับทำให้ R33 เนี่ย รอบเครื่อง standard เนี่ยสามารถหมุนได้ถึง 8,000 รอบ แรงบิดเพิ่มเป็น 37.5 นะครับเพิ่มมาอีกนิดนึง เครื่อง 33 เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับอย่างหัวฉีดเนี่ยก็จะเป็นตัวปลั๊กก็จะเป็นสีแดง Air Temp Sensor เนี่ยก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันสีแดงแบบแดงอิฐนะเรียกว่าเป็นรถที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมแต่จริงๆแล้วมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่แต่ว่าตัวที่เรียกว่ามหาเทพเลยก็คือ Nismo 400R เนี่ยทาง Nismo หรือ Omori Factory เนี่ยก็พัฒนานะครับให้มันเป็นรถพร้อมที่จะลง track นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถเป็น Daily Use ได้ เครื่องของ Nismo ก็จะขยายความจุเป็น 2008 นะครับก็จะมีการ modify ให้ได้ แรงม้าถึง 400 ม้านะครับแต่ว่าเป็น 400 ม้าที่ สามารถ Daily Use ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็อยู่ในเรื่องเงื่อนไขการรับประกันจากโรงงานครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสุดยอดจริงของ R33 ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น มหาเทพ นะครับเป็นตัว rare item ที่ใครๆหลายคนก็อยากจะเป็นเจ้าของแต่ก็ไม่ได้ว่ามีสิทธิ์ทุกคนสำหรับครั้งนี้เรารวม R33 ตัวเจ็บนะครับตัวแปลก ตัวเดิม ตัวแต่งมีทุกอย่างนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ R33 GTS-T นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นตอนนี้แล้วเนื่องจากว่ามันจำแลงแปลงกายไปเป็น GTR กันซะส่วนใหญ่นะครับ รถเดิมๆเนี่ยมันเลยเหลือน้อยมาก ตอนนี้กระแสรถเดิมมาแรง คนตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเก็บ GTS เดิมๆกันแล้วนะครับ มันก็เท่ไปอีกแบบ อย่างเครื่องเองก็ RB25 Standard คันนี้หน้าตาจะแปลกๆหน่อย เพราะว่าจะเป็นตัว GTS 25T Type M นะครับเวอร์ชัน2 กันชนหน้าจะไม่เหมือนตัวปกติ ฝากระโปรงก็ไม่เหมือนนะครับ กระจังหน้ากันชน เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นทรงกลม ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ สปอยเลอร์หลังเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขานะ เพราะว่าตัวฝากระโปรงเนี่ยมันจะเตี้ยกว่าขอบของ body ครับ มันจะเหลื่อมลงมานิดนึง ถ้าถอดสปอยเลอร์ออกเนี่ยมันต่างกันเป็นนิ้วเลยนะ แต่พอใส่สปอยเลอร์แล้วมันสวย อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ที่ GTS 25T มีอะไรที่มันดูแบบเดิมๆปุ๊บบางทีรุ่นเล็ก แต่ว่าเขาก็ทำเสน่ห์ของเขานะฮะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ ไฟเลี้ยวแก้ม คันนี้จะเป็นไฟขาวของ Nismo เครื่องเนี่ยก็เป็น 25 นะครับ RB 25 33เนี่ยยังไม่เป็น Neo 250 ม้าครับ เครื่องตรงรุ่นมี blow off อยู่บนท่อคาดนะครับ ท่อดี ก็คันนี้ก็ยังใช้เดิมๆอยู่เทอร์โบเดิมอะไรเดิมไม่ทำอะไรเพิ่ม เน้นก็จูนกล่องอย่างเดียวเพื่อให้ตอบสนองดีขึ้นแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ทางพี่เก๋เคสปอร์ตทำส่วนล้อก็เป็น 33 เบรกก็เป็นเบรก Skyline ของเดิมเขานะครับ เป็นโลโก้คำว่านิสสันนะครับ ถ้าเป็น 33 GTR เนี่ยจะเป็น Brembo นะครับ แต่ล้อเนี่ยเป็น R33 GTR ละภายในนะครับ ตัว Type 2 เนี่ยลายเบาะจะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นในภาพนะครับ จะไม่เหมือน Type 1 ไมล์เป็น Nismo ตรงรุ่น GTS 25T ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของ rare item เหมือนกัน อย่าง R33 GTS เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นสภาพเดิมๆเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นของแปลกตอนนี้ การซ่อมบำรุงไม่แพงเหมือน RB26 ไม่แพงเหมือน GTR นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คันนี้เป็นรถขับ2นะครับมันก็เลยไม่ยุ่งยากมาก ขับสบายนะครับไม่ต้องกลัวพังง่ายนะฮะผมมองว่าอย่างตัว GTS เนี่ยถ้าหาเดิมๆสวยๆได้ มันก็ คุ้มค่า กับการเล่นเหมือนกันนะครับ R33 คันนี้นะครับแต่ง Nismo แบบครบๆนะฮะดูเผินๆจะดูคล้าย 400R อยู่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็น R33 ที่แต่งชุดแต่ง Nismo ทั้งคันนะครับเป็นรถของเพื่อนฮัทนะครับคันนี้ก็อาจจะได้เคยเห็นไปแล้วในเล่ม XO Special 90 Era นะครับแต่คันนี้ก็พอเป็นรวมตำนาน Skyline ในเมืองไทยนะครับเป็นรถที่ทำได้ครบมากคันหนึ่งภายนอกเนี่ย Nismo ล้วนเลยผมพูดเลยสเกิร์ตกันชนหน้านะครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นทรงกลมจะมี2สีคือสีส้มกับสีขาวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสีส้มจะนิยมกับรถสีเหลืองหรือสีแดง customize เราสั่งได้แล้วแต่ชอบแต่ว่าถ้าเป็นรถสีเงินส่วนใหญ่ก็จะนิยมไฟเลี้ยวสีขาวอันนี้แล้วแต่เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยยังไงก็เป็นแสงสีส้มเหมือนเดิมคันนี้ฝากระโปรง 400R แท้นะครับได้มาจาก Omori Factory นะฮะก็จะมีช่องดักลมนะข้างใต้เนี่ยมันก็จะมี ลิ้นที่ควบคุมทิศทางลมนะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำลงไปตีกับพัดลมหม้อน้ำนะครับจะเป็นของ Nismo ทั้งหมด กระจังหน้านะครับ Nismo แน่ๆ กระจกมองข้าง EC Work ที่เขาเรียกว่ารุ่นก้ามปูนะครับก็จะเป็นก้ามแบบนี้ดูตามรูปได้เลย กระจกสเปคเดียวกับตัวแข่ง สเกิร์ตข้างสปอยเลอร์หลังพวกนี้เป็น Nismo หมดทั้งคัน รวมถึงคิ้วล้อด้วยคิ้วล้อหลังทำให้รถมันดูมีมิติมากขึ้น ภายในนะครับเบาะเป็น Nismo 400R แท้ แผงประตูเบาะหลังเป็นของ Nismo by Sele ตัวเก3เกอร์ในเกของ Nismo นะครับเป็นชุดสำหรับ 400R เหมือนกันส่วนไมค์ก็ยังเป็น Nismo จอขาวนะ ส่วนไมค์ที่เป็น Nismo 400R แท้ๆเนี่ยอันนี้หาโคตรพ่อโคตรแม่ยากนะครับ ก็ต้องรอจังหวะกันดีๆนะฮะ แป้นแตรเป็น Nismo พวงมาลัยเนี่ย Nismo ทรงเดียว 400R แต่ว่าแป้นแตรเป็น Nismo เฉยๆ ถ้าเป็น 400R ก็จะเขียนเลยว่า 400R นะครับ อันนี้ก็โคตรมหา rare item เหมือนกัน คันนี้เป็นล้อ Nismo LMGT1 Limited ตรงไหนนะครับ นี่เป็นสีขาวแล้วก็เครื่องนะครับเป็น Nismo S1 หรือ Nismo S June นะฮะ 400 ม้า สามารถขับขี่ใช้งานได้ขับง่าย เมื่อกี้ผมเลื่อนแล้วเหมือนรถ standard เลย เป็นเครื่องที่ผลิตมาเพื่อการใช้งานอย่างครอบคลุมจริงๆนะฮะ คือ Nismo ก็จะแก้จุดอ่อนของเครื่อง RB26 นะครับ พัฒนาให้มันดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นเครื่อง 2006 อยู่ ชุดท่อ Nismo คันนี้ไม่ต้องห่วงครับ Nismo ทั้งคัน ช่วงล่าง Nismo R จูนค้ำ Nismo สกู๊ปดักอากาศเข้ากรองอากาศของ Nismo เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันนึงโคตรครบเป็นไอดอลของ R33 ของใครหลายคนนะครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น Wheelside พี่
เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าฟลุกดีกว่า ไปเดินเดินหาอะไรเล่นแบบเวลาเหมือนคนไปเดินช้อปปิ้งเนาะก็เดินหาอะไรเล่นเล่นแล้วก็เอ้ยไปเจอตูด ทำไมตูดมันกว้างๆก็ไปรื้อดูสุดเฮ้ย Wellsite เราก็เลยใจเออซื้อมาเลยแล้วกัน ไม่ได้คิดจะทำนะตอนแรก คือตอนแรกกะว่าเออซื้อ33มาขับเดิมๆมาไม่มีอะไรชิวๆได้ part Wellsite มาก็เลยเนี่ยครับโครงการ
Wheelside เนี่ยโดยเฉพาะ33เนี่ยมีอีกไหมพี่
ไม่มีหรอกครับ เอาว่าถามว่าในโลกดีกว่า ผมเห็นอยู่มีที่รัสเซีย1คัน มีที่ญี่ปุ่น1คัน มีที่ไทย1คัน แล้วก็หมดแล้ว ผมยังไม่เห็นอีกเลย มันเหมือนสัตว์สูญพันธุ์นะครับกันชนแก้มหาได้ แต่ตรงตูดอะหาไม่ได้แล้ว ตรงตูดคือญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีโมแล้วเหมือนกัน เพราะตอนที่ผมได้ part มา ตอนแรกที่ผมเลาะออกมา ผมไปเลาะจากตูดเก่ามาเนาะ แล้วผมก็ถามญี่ปุ่นว่าเฮ้ยคุณมีอะไหล่ชิ้นนี้ไหม เพราะผมติดต่อกับ Wellsite ตรงด้วย ผมติดต่อเขาตรงเลย แล้วเขาก็บอกว่าตูดอะเขาไม่มีแล้วเหมือนกัน เขากำลังปั้นอยู่ เพราะโมเก่าเขาก็นั่นอะปี 90อะ93 94ประมาณเนี้ยโมเขาก็ไม่อยู่แล้ว
สำหรับ Skyline BCNR 33 นะอาจจะเป็นรุ่นที่คนนิยมน้อยกว่า 32 หรือ 34 นะครับ ด้วยรูปทรงที่มันเรียบร้อยหรูหรานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็มีเสน่ห์ส่วนตัวของมันนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่สักหน่อยที่ชอบ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Spec แล้วก็จะเป็นสีม่วง ซึ่งเป็นสี signature ของเขา แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็น 33 ทำสีเทาสีบรอนซ์สีอะไรกันนะครับ แต่สีนี้แหละซึ่งเป็น signature แรกๆมันอาจจะไม่ได้เตะตาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ดูไปดูมาเนี่ยผมมองว่ามันอมตะแล้วมันคลาสสิก สีม่วงแท้นะครับ ก็จะมีอยู่ในไทย เท่าที่พอทราบนะครับ อยู่ไม่น่าจะเกินประมาณ 3-4 คันไม่น่าเกินนี้ ส่วนใหญ่ที่เจอเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็สีบรอนซ์ นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นสี signature อย่างที่ผมบอกไปดู คือต้องดูออกแดดแล้วมันจะสวยมากนะฮะ ส่วนราคาซื้อขายสภาพเลี่ยมๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณการ 7-8 ล้าน ประมาณนี้อาจจะมีบวกๆแล้วแต่ความต้องการและค่าเงินในขณะนั้น คันนี้จริงๆแล้วก็เป็นรถ V-Spec เดิมๆทางเจ้าของรถก็พยายามเก็บทุกสิ่งอย่างให้มันเหมือนรถใหม่ จริงๆของแต่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรมีแค่โช้ค Öhlins DFV ชุดหนึ่งเพื่อให้มันขับดีขึ้นนะฮะแล้วก็ปรับเซตได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง อื่นๆก็ยังเดิมๆทั้งหมดนะครับเดิมยันล้อแต่นี้คืออาจจะมีซ่อนนิดหน่อยนะครับมีจูนกล่องมีเพิ่มนิดหน่อยนะฮะก็คันนี้ทำให้แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ 500 ก็อยู่ในลักษณะของ sleeper ท่อก็เป็นท่อ Nismo เคยมีคำถามนะว่าเครื่อง 32 กับ 33 ต่างกันยังไง ประการแรกที่ดูเลยนะครับก็คือปลั๊กหัวฉีดจะเป็นสีแดง เซ็นเซอร์น้ำตัวที่ติดกับท่อดีก็จะเป็นสีแดงเช่นกัน แล้วก็จะมีตัวยึดปลั๊กตัวนี้นะครับอยู่บนรางหัวฉีด 32 จะไม่มีกล่องไม่เหมือน แล้วก็ข้อเหวี่ยงด้านล่างเนี่ยก็เขาเรียกว่าขบเต็ม ก็คือตัวที่เสียบปั๊มเนี่ยจะเสียบเต็มแต่ 32 ตัวแรกๆสมมติอย่างนี้ รูปั๊มมันอยู่อย่างนี้ มันจะเสียบแค่ครึ่งเดียวทำให้มันมีปัญหา ผมไม่รู้มันดีไซน์มาทำไมนะ คือเสียบไว้แค่ครึ่งเดียว เวลาหมุนรอบสูงปุ๊บเนี่ยมันก็งัดกัน มันก็ทำให้มันเป็นรอยแล้วก็ปั๊มแตกในที่สุด 32 รุ่นแรกๆเนี่ยหมุนเกิน 8,000 รอบ คือแตะไปนิดเดียวเนี่ยพังเลย 32 ยุคหลังก็จะมีปั๊มขบเต็มมาถึง 33 นะฮะรถฉีดเนี่ยที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยคือการจูนกล่องถ้าเป็นรถ standard เนี่ย33เนี่ยจะจูนน้ำมันค่อนข้างบาง เพื่อลดมลพิษครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยบางทีรถมีอายุแล้วเนี่ยน่าจะต้องควรจะต้องจูนเพิ่มเพราะว่าเชื้อเพลิงบ้านเรากับญี่ปุ่นไม่เหมือนกันนะฮะบางทีปั๊มติ๊กเดิมอาจจะถอยปุ๊บพอเจอบางปุ๊บกลายเป็นรถอืดวิ่งไม่ออกถ้าไปเค้นๆมันเดี๋ยวก็พังนั่นนู่นนี่ก็ถ้าคนที่ได้รถ 33 มาเนี่ยหรือ 32 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะขับ standard ก็อาจจะมีจูนปรับสภาพนะครับให้มันเข้า condition บ้านเราซึ่งอากาศร้อนแล้วก็เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ซึ่งไม่เหมือนกับที่ญี่ปุ่น บางคนอาจจะบอกว่าพี่พีมึงบอกว่าขับใช้งานได้ทุกวันก็ไม่เห็นมีใครออกมาขับเลย ผมหมายความว่าอย่างนี้คือทุกวันที่เราต้องการไม่ใช่แบบ เฮ้ยขับแล้วต้องแบบเฮ้ยจะรถติดหรือเปล่าวะมีความคิดพะวงเฮ้ยความร้อนจะขึ้นไหมแอร์จะเย็นไหมวะเครื่องกูจะพังไหม ขับแล้วเหนื่อยคลัตช์แข็งอะไรพวกนี้ครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือสมมติว่าวันนี้ผมอยากขับผมก็เสียบกุญแจปุ๊บสตาร์ทแล้วผมก็ไปเลยเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ใช้รถพวกนี้ทุกวันเพราะหนึ่งเนี่ยมูลค่ามันสูง 2 คือสภาพการจราจรหรือสภาพถนนบ้านเราเนี่ยไม่เอื้อให้ขับรถแบบนี้นะครับอีกคันหนึ่งที่ผมดูแล้วแบบสวยสดเหมือนรถใหม่จริงอารมณ์เหมือนกับผมไปเห็น R33 ตอนที่มันออกมาใหม่ๆที่โชว์รูมแห่งหนึ่งที่รัชดานะครับในราคา4ล้านกว่าบาทนะตอนนั้นภาพในอดีตมันวนกลับมาอีกแล้วปัจจุบันมันแพงกว่าตอนป้ายแดงอีก หายากไหม หาไม่ยาก แต่หาสภาพวิ้งวิ้งแบบเนี้ย ยาก บางคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ย Skyline Issue ทำไมมี R33 GTS เดิมๆมาด้วยนะครับคันนี้จริงๆแล้วเป็นเดิมที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็น R33 ตัวฉลองครบรอบ 40 ปีนะฮะซึ่งภายนอกเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับการเอาชุด part ของ 33 GTR มาใช้บน GTS Type M นะครับคันนี้เป็นรถแท้นะครับของคุณเอมอีกคันหนึ่งคุณเอมก็จะมี 33 Nismo 900 มาละทำให้เนียบๆเดิมๆไว้ขี่สบายๆสักคันหนึ่งนะครับ จุดแตกต่างตัว 40 ปีเนี่ยก็จะมีเรื่องของชุด part นะครับข้างนอกก็จะเป็นกันชนหน้า จมูกนะฮะแล้วก็พวก skirt ข้างนะฮะพวก นี่เขาเรียกว่าติ่งก้อนขนมปังข้างหลังนี้นะฮะก็จะเป็น ตัวที่ทำให้รถมันมีมิติมากขึ้น นะครับก็อย่างที่บอกว่าก็อาจจะแบบดูเป็น น้องๆ GTR อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็คันนี้ก็คุณเอ็มก็จะคงไว้ในลักษณะคือสภาพเดิมๆนะเครื่องเป็น RB25 Standard ก็อาจจะมีปรับจูนนิดหน่อยจูนกล่องจูนอะไรให้ขับสมบูรณ์ขึ้นแล้วรถเป็นเกียร์ออโต้แท้ด้วยนะครับก็คือทำให้รถคันนี้ เป็น Skyline ที่ ขับสบาย มันอาจจะไม่ได้แรงฉูดฉาดไม่ได้แรงหวือหวาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแต่ว่า วิ่งยาวๆเนี่ยดีมากเพราะว่าเป็นเครื่อง standard ซึ่งมันไม่ต้องห่วงเรื่องเดี๋ยวจะ heat เดี๋ยวจะพัง เป็นรถที่ขับใช้งานเดินทางไกลทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองนะครับได้ดีมากนะครับ ส่วนของภายในเนี่ยก็จะพิเศษเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะลายผ้าที่เป็น 40 ปีนะครับจะไม่เหมือนกับลายผ้า Skyline ทั่วไปส่วนล้อก็จะเป็นล้อของ R33 GTS เดิมๆนะฮะแต่ว่าคุณเอ็มก็ได้จัด fitment เพิ่มลองอะแดปเตอร์เพิ่มเพื่อให้รู้สึกว่า fitment รถมันเต็มขึ้นแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็เขาก็พยายามรักษาเดิมๆไว้แต่ผมได้ล้อตรงยุค 90 ตรงรุ่นสักชุดหนึ่งนะครับเป็นล้อหน้าหลังที่กว้างไม่เท่ากันปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น GTR เนี่ยล้อหน้าล้อหลังเนี่ยจะต้องเป็นไซส์เดียวกันรวมถึงยางด้วยนะฮะเพราะเป็นขับ 4 แต่ถ้าเป็นขับ2เนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นล้อหลังลึกกว่าล้อหน้าสักนิดหน่อยเนี่ยจัด fitment สวยๆคุณเอมก็บอกว่าเป็นรถแท้คันเดียวในไทยนะครับตอนนั้นก็นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรง ศึกษาดูฮะแล้วคุณอาจจะชอบ Skyline R33 ใน GTS ในอีกแบบนึงก็ได้นะครับ